บทที่ 375 เป็นข้อได้เปรียบของคินเฟง และในเวลานี้ก่อนที่เงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรเวสเตอร์จะสามารถตอบสนองได้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของฉินเฟิงได้โจมตีเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าที่แข็งแกร่งอย่างแรงที่หน้าแล้ว ทันใดนั้นภาพหลอนของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสก็โกรธมากยิ่งขึ้น แม้ว่านี่จะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่สำหรับพระเจ้าแห่งโลล่าโรบัสแล้วดูเหมือนว่ามันจะโจมตีเข้าที่หน้าเขา ทันใดนั้นเทพแห่งโลล่าโรบัสก็โกรธเช่นกัน ตายซะเถอะเจ้าแมลงตัวน้อย ปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่าโรบัสก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที จากนั้นพุ่งเข้าหาฉินเฟิงด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก อย่างไรก็ตามในขณะนี้คินเฟงก็เปลี่ยนไม้เท้าฉนวนที่ได้รับบาดเจ็บของเขาทันที ทันใดนั้นภาพหลอนของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสก็แข็งตัวลงชั่วขณะหนึ่ง เนื่องจากเงาของเทพเจ้าโลล่าโรบัสก็ไม่ต้องการที่จะเข้าใจเลยว่าทำไมฉินเฟิงจึงเปลี่ยนไม้เท้าในมือของเขาอย่างกระทันหันในเวลานี้ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่คำถามว่าคินเฟงต้องการหรือไม่แต่เป็นคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้คินเฟงยังเห็นได้ว่าหลังจากเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นสีแดงกระทันหัน ความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก และเขาจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ระยะประชิดในขณะนี้ ดังนั้นคินเฟงจึงเปลี่ยนไม้เท้าฉนวนในมือของเขาเป็นลูกบอลคริสตัล ฮะ ปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่าโรบัสก็ไม่รู้ว่าลูกบอลคริสตัลในมือของฉินเฟิงมีไว้เพื่ออะไร อย่างไรก็ตามตามผีของโลล่าโรบัส ลูกบอลคริสตัลนี้ควรเป็นเครื่องมือร่ายมนต์เช่นเดียวกับไม้กายสิทธิ์ แต่ภาพหลอนของเทพเจ้าโลล่าโรบัสนั้นผิด เพราะลูกบอลคริสตัลนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ร่ายเวท แต่เป็นระเบิด คินเฟงโยนลูกบอลคริสตัลไปทางปีศาจของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรเวสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาและลูกบอลคริสตัลก็บินออกไปทันที จากนั้นคินเฟงก็หันหัวแล้ววิ่งหนีไป ปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่าโรบัสหันกลับมาโดยไม่ลังเลเพื่อหลีกเลี่ยงลูกบอลคริสตัลที่ฉินเฟิงขว้าง จากนั้นก็เยาะเย้ยและไล่ตามฉินเฟิงต่อไป อย่างไรก็ตามมีบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ปีศาจของโลล่าโรบัสไม่คาดคิด เพราะในขณะที่ปีศาจของเทพเจ้าโลล่าโรบัสหลบไป ลูกบอลคริสตัลที่ฉินเฟิงขว้างออกมาก็ระเบิด บูมเครื่องหมายตัวหนอน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังปรากฏขึ้นในหูของคินเฟงและปีศาจแห่งเทพเจ้าแห่งโลลารอบส์ พับร่างเงาของเทพเจ้าโลล่าโรบัสที่อยู่ใกล้ที่สุดถูกพ่นด้วยเลือดตรงจุดนั้น สำหรับคินเฟงเขาได้เตรียมพร้อมมานานแล้วและสิ่งต่างๆก็ขัดขวางหูของเขา ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงมีเลือดออกเพียงเล็กน้อยในหูของเขา พลังของลูกบอลคริสตัลนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ อันที่จริงลูกบอลคริสตัลนี้ไม่มีพลังพื้นฐาน สาเหตุที่ลูกบอลคริสตัลนี้ระเบิดขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเงาที่ถูกดูดซับ ขณะที่คินเฟงขว้างลูกบอลคริสตัลลูกบอลคริสตัลก็ไม่ใช่ลูกบอลคริสตัลธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเสาพิเศษที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายได้สูงมาก จากนั้นเมื่อลูกบอลคริสตัลถูกโยนออกไป เงาของเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่ารอบสเตอร์ก็สะท้อนอยู่ในลูกบอลคริสตัล จากนั้นลูกบอลคริสตัลก็ระเบิด เนื่องจากวัตถุระเบิดถูกสร้างขึ้นตามเงาของเงาปีศาจของเทพเจ้าแห่งโลล่ารอบสเตอร์พลังจึงค่อนข้างน่ากลัว แม้แต่คินเฟงที่พร้อมแล้วแก้วหูของเขาแตกเป็นเสี่ยงจากแรงระเบิด แต่สำหรับคินเฟงอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนี้ไม่สำคัญการพักผ่อนสักหน่อยก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญที่สุดคือภาพหลอนของเทพเจ้าโลลารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าฉินเฟิงดูเหมือนจะถูกระเบิดเกือบ10 ครั้ง ฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยจากนั้นยกไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาขึ้นและฟาดไปที่หัวของปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่าที่แข็งแกร่งอย่างดุร้าย การโจมตีทั้งหมดของคินเฟงมุ่งเป้าไปที่หัวของปีศาจแห่งเทพโลล่าโรบัสซึ่งอาจกล่าวได้ว่าโหดเหี้ยมมาก ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเพราะการโจมตีอย่างต่อเนื่องของคินเฟงทำให้สถานะมึนงงของแฟนทอมของเทพเจ้าโลล่าโรบัสแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในไม่ช้าภาพหลอนของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสก็ไม่สามารถยืนบนร่างของเขาเองได้ และในเวลานี้คินเฟงได้ลองดูแถบเลือดของแฟนทอมของ God of Lola Lobster ที่เขาตีนั้นเหลืออยู่ประมาณ 30% มูลค่าชีวิต 30%นั้นต่ำมากแล้ว และคินเฟง ยังมีไอเทมในการกำหนดการสังหารตราบใดที่มูลค่าชีวิตของแฟนทอมของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรเวสเตอร์น้อยกว่า 20%โดยรวมแล้วคินเฟงในปัจจุบันมีข้อได้เปรียบอย่างมาก อะไร ทันใดนั้นผีของโลล่ารอสเตอร์ซึ่งถูกคินเฟงทุบตีที่ศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ส่งเสียงคำรามดังออกมา จากนั้น HP ของแฟนทอมของเทพเจ้าโลล่าโรบัสถูกคินเฟงโจมตีเหลือน้อยกว่า 30%และในขณะนี้ปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่ารอฟสเตอร์ซึ่งมีมูลค่าชีวิตต่ำกว่า 30%ก็ได้รับผลตอบแทนที่สูงมากในทันที บทที่ 376 ผู้สังหารพระเจ้า และในเวลานี้แฟนทอมของเทพเจ้าโลล่าโรบัสมี buff ที่สูงมาก และร่างกายของเขาก็พุ่งเข้าหาฉินเฟิงที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้จะเห็นได้ว่าคินเฟงก็ถอยกลับไปทางด้านหลังเป็นระยะทางไกลโดยไม่ลังเลใจ จากนั้นในเวลานี้สิ่งที่เห็นได้ก็คือภาพหลอนของเทพเจ้าโลล่าแข็งแกร่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไล่ตามไปโดยไม่ลังเลใจ ยกหมัดขึ้นแล้วกระแทกมันลงบนฉินเฟิงที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่คินเฟงก็ไม่ใช่ลูกพลับที่อ่อนนุ่มเช่นกัน ทันทีที่ร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสรีบเข้ามาโจมตีเขาทันใดนั้นคินเฟงก็เปลี่ยนไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาด้วยหัวใจขององค์ประกอบทั้ง 5 และชี้มันไปที่เงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสที่อยู่ตรงหน้าเขาเงาคือการระเบิด 5 องค์ประกอบ ทันใดนั้นพลังทั้ง 5 ซึ่งประกอบด้วยทองคำไม้น้ำไฟและดินก็ระเบิดขึ้นบนร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่ารอบสเตอร์ จากนั้นร่างหลอนของเทพเจ้าโลล่าโรบัสที่ลอยอยู่ในอากาศก็ถูกพัดออกไปด้วยการเคลื่อนไหวของฉินเฟิง จากนั้นก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรง 223 จากนั้นฉินเฟิงก็เลือกหนึ่งในทักษะของเขาเอง และใช้ทักษะการพันกันของไม้และการควบคุมลม บนเงาของเทพเจ้าแห่งโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา ทันใดนั้นรากต้นไม้กลุ่มใหญ่ก็เจาะออกมาจากพื้นดิน เข้าไปพัวพันกับเงาของเทพเจ้าแห่งโลลารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแน่นหนา แอละพันกันอยู่กับพื้น จากนั้นมีลมแรงพัดเข้ามาแอละมันก็ช่วยซ่อมแซมร่างของปีศาจเทพเจ้าแห่งความสูญเปล่าเคเฟสได้ด้วย ในเวลานี้คินเฟงยังยกมือขึ้นจับ Heart of the Five Element อีกครั้งและร่ายเวทมนต์ใส่แฟนทอมของเทพเจ้าแห่งโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขาความตกใจของทองคำ ทันใดนั้นเสียงที่ดังมากก็ปรากฏขึ้นในหูของปีศาจ และจากนั้นก็มีความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในหูของปีศาจ และจนถึงเวลานี้ลินไทยังได้เปลี่ยนไม้เท้าหัวใจ 5 องค์ประกอบ อัพดีดีในมือของเขาด้วยไม้เท้าที่เป็นฉนวน จากนั้นจึงพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง โดยหันหน้าไปทางศีรษะของปีศาจแห่งเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสการตี ในไม่ช้าร่างความเสียหายจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นบนร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรเวสเตอร์ซึ่งบ่งบอกว่า HP ของร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรเวสเตอร์ลดลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงยังคงระเบิดทักษะต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการแอร์ยกพื้นดินการแยกส่วนหรือการระเบิดและวิธีการซ่อนเร้นอื่นๆ ฉินเฟิงไม่ได้ซ่อนพวกมันไว้ทั้งหมด การโจมตีและการบาดเจ็บจำนวนมากล้มลงบนเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าแข็งแกร่งที่อยู่ตรงหน้าเขา ทันใดนั้น HP ของแฟนทอมของเทพเจ้าโลล่ารอสเตอร์ก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าแฟนทอมของ God of Lola Robus มีพลังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นความเร็วขององค์การล้มจึงยังช้ามาก ถ้าเป็นเจ้านายคนอื่นเขาคงตายไปนานแล้ว และในขณะนี้ร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสยังคงโบกมือและดิ้นรนดิ้นรน แต่ฉินเฟิงไม่ได้ให้โอกาสหลอนของเทพเจ้าแห่งโลลารอฟได้ต่อสู้เลย ในขณะที่ HP ของแฟนทอมของ God of Lola Rovester ลดลงต่ำกว่า 20%คินเฟงก็หยิบดาบทองคำขนาดเล็กออกมาแล้วชี้ไปที่ God of Lola Rovester ที่อยู่ตรงหน้าเขาผีถูกตัดสิน ทันใดนั้นมูลค่าชีวิตของแฟนทอมของเทพเจ้าแห่งโลล่ารอสเตอร์ก็ถูกบังคับให้เคลียร์ ปีศาจแห่งเทพเจ้าแห่งโลล่าลอฟตัสถูกสังหารแล้ว จากนั้นมีเสียงโกรธมากดังขึ้นข้างหูของคินเฟง เจ้าแมลงสาบฉันจะไม่ปล่อยคุณไปฉันจำลองมาหายใจของคุณได้ หลังจากพูดจบแฟนทอมของเทพเจ้าโลล่าโรบัสที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ล้มลงกับพื้น และในเวลาเดียวกันระบบก็ดังขึ้นในหูของคินเฟง พร้อมจากระบบ คุณสังหารปีศาจของบอสโลล่าโรบัส และคุณได้รับประสบการณ์ 120 W เหรียญทอง 120 W และคะแนนเกียรติยศ 10,000 คะแนน พร้อมจากระบบ คุณได้สังหารแฟนทอมของบอสโลล่าโรบัส และคุณได้รับคะแนนโบนัสมิติพิเศษ 5 คะแนน เอาละโบนัสมิติพิเศษนี้คืออะไร คินเฟงมองไปที่โบนัสมิติพิเศษบนระบบทันทีด้วยความสงสัย แต่คินเฟงไม่รู้ว่าสิ่งนี้มีไว้เพื่ออะไรในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใส่ใจกับมันในขณะนี้ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงจึงเดินไปที่ศพของเทพโลลารอฟ ก่อนเพื่อดูว่าเขาจะผลิตสิ่งดีสิ่งดีอะไรในเวลานี้ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นร่างโคลนของเทพเจ้าและหากมันไม่ก่อให้เกิดสิ่งที่ดี แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอน พูดตามหลักเหตุผลแล้วปีศาจแห่งเทพเจ้าโลล่ารอฟสเตอร์จะต้องมอบสิ่งดีสิ่งดีให้กับฉินเฟิง ดังนั้นคินเฟงจึงยื่นมือออกไปและสัมผัสร่างเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัส ทันใดนั้นมีบางอย่างปรากฏขึ้นต่อหน้าคินเฟง สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่อาวุธหรืออุปกรณ์ง่ายๆในมุมมองของคินเฟงดูเหมือนว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างหลายสิ่งหลายอย่าง ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปร่างบิดเบี้ยวที่เกิดจากวัตถุจำนวนมากรวมกัน แต่คินเฟงไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่างไรก็ตามเขาเปิดการ์ดข้อมูลคุณสมบัติ บทที่ 377 คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสม สิ่งที่ฉินเฟิงไม่คาดคิดก็คือสิ่งนี้กลายเป็นวัสดุประเภททรัพยากร ไม่ใช่อุปกรณ์พิเศษหรืออุปกรณ์ประกอบฉาก ชื่อ คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสม เกรด ตำนาน สรฟ้าร้อง วัสดุ ผลกระทบ หลังจากใช้คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสม คุณสามารถเพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ชั่วคราว และคริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสมก็สามารถปรับสถานะวุ่นวายได้เช่นกัน คำอธิบาย คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสมเป็นแก่นแท้ของอวตารของพระเจ้า และเป็นวัสดุผสมที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาไอเทมในตำนาน สิ่งนี้ดูเหมือนจะมีประโยชน์สำหรับฉัน ฉินเฟิงมองไปที่คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์ผสมอยู่ตรงหน้าเขา ฉินเฟิงพูดทันที จากนั้นคินเฟงก็ใส่คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ลงในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เกี่ยวกับการใช้คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์แบบผสมนี้คินเฟงมีมันอยู่แล้วและคินเฟงก็เข้าใจถึงประโยชน์ที่คริสตัลพลังศักดิ์สิทธิ์แบบผสมนี้สามารถนำมาให้เขาได้ นั่นคือสิ่งที่ช่วยให้เขาคุ้นเคยกับมิตินี้กฎเกณฑ์ ตราบใดที่คินเฟงปรับเข้ากับกฎของมิตินี้อย่างเต็มที่ เวทมนต์ของเขาก็สามารถนำมาใช้ในมิตินี้ได้ และในเวลาเดียวกันความแข็งแกร่งของศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดของแกนดัฟเสื้อคลุมสีขาวก็ถือได้ว่าเป็นการเสริมข้อบกพร่องดั้งเดิมของเขา ตราบใดที่เวทมนต์สามารถควบคุมกิจการขององค์การประชุมได้อย่างสมบูรณ์ ฉินเฟิงก็ถือได้ว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษทั้งในด้านเวทมนต์และศิลปะการต่อสู้ และทั้งเวทมนต์และศิลปะการต่อสู้ก็สามารถอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ในขณะที่คิดแบบนี้คินเฟงยังได้หยิบสิ่งอื่นๆที่หล่นมาจากเงาของเทพเจ้าแห่งโลล่ารอสเตอร์อีกครั้ง หลังจากนั้นผีของเทพเจ้าโลล่ารอสเตอร์ก็ drop สองสิ่งเช่นกัน หนึ่งในนั้นคืออาวุธที่อยู่ในมือของเทพแห่งโลล่าลอฟ แต่คินเฟงมองดูมันแม้ว่าสิ่งนี้สามารถสร้างความเสียหายได้สูง แต่จำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นคินเฟงจึงไม่สามารถใช้มันได้ในขณะนี้ และของที่ drop โดยปีศาจของเทพเจ้าอีกองค์ของโลล่าโรบัสก็คือคินเฟงที่เหมาะสมกว่าที่จะใช้เรียกว่าอาเอกิโอลัสโซดรูบิกส์คิว นี่คือเครื่องมือในการโอนงาน อย่างไรก็ตามลูกบาศก์รูบิกนี้ไม่ใช่ไอเทมเปลี่ยนงานแบบตายตัว แต่เป็นไอเทมเปลี่ยนงานที่สามารถรวมหลายงานเข้าด้วยกันได้ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ เมื่อคิดเช่นนี้คินเฟงก็เปิดการ์ดข้อมูลคุณสมบัติพื้นฐานของลูกบาศก์เอซิโอลัสซอตรูบิกที่อยู่ตรงหน้าเขา ชื่อเอจิโอลัสโซดรูบิกส์คิวเกรด ตำนาน ประเภท อุปกรณ์ประกอบฉากการโอนงาน ผลกระทบ เลือกประเภทอาชีพที่ต้องการโอนล่วงหน้า คุณสามารถเลือกอาชีพได้สูงสุด 5 อาชีพ และใส่วัสดุที่จำเป็นลงไป การใส่วัสดุได้สูงสุด 5 ชิ้นสามารถรวมอาชีพที่เลือกทั้งหมดได้ คำอธิบาย ไอจิโอลัสโซดรูบิกส์คิวเป็นอุปกรณ์พิเศษของไอซิโอลัสโซดเมื่อไอซิโอลัสโซดเสียชีวิตไอซิโอลัสโซดเคยกล่าวไว้ว่า ฉันจะเป็นอมตะ ในเวลานี้คินเฟงเพิ่งหยิบของบางอย่างออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา นี่คือไอเทมพิเศษจากเวทมนต์ทั้ง 5 อันได้แก่โลหะไม้น้ำไฟและดินโลหะเป็นหัวใจของแร่ไททันไม้เป็นเมล็ดของเถาวัลย์มังกรน้ำเป็นดราก้อนบอลของบรอนตอเสาใต้ทะเลลึก ไฟเป็นเขาของสัตว์ประหลาดลาวาและธาตุดินเป็นหัวใจของเธอราไทรันโนซอรัส นี่คือวัสดุการถ่ายโอนอาชีพสำหรับการเป็นปราชญ์แห่งโลหะ ไม้น้ำไฟดิน ซึ่งสอดคล้องกับอาชีพปราชญ์ที่สอดคล้องกัน จากนั้นคินเฟงก็ใส่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดลงในลูกบาศก์ของเอซิโอลัสซอตรูบิกที่อยู่ตรงหน้าเขา ในทางที่ถูกต้อง 0 ขอดอกไม้ ในเวลานี้ลูกบาศก์ของไอจิโอลัสโซดรูบิกบินขึ้นไปในอากาศทันทีและจากนั้นลูกบาศก์ของไอซิโอลัสโซดรูบิกก็ระเบิดเป็นแสงที่พราวมาก แสงประกอบด้วยสีทอง5สีเขียวน้ำเงินแดงและเหลืองซึ่งเป็นธาตุทั้ง5ได้แก่ทองคำไม้น้ำไฟและดิน และในเวลานี้แสงที่ปล่อยออกมาจากลูกบาศก์รูบิกของไอจิโอลัสโซตกลงมาที่คินเฟงที่อยู่ตรงหน้าเขา ชินเฟิงยกมือขึ้นทันทีรู้สึกถึงแสงที่ตกลงบนร่างกายของเขา ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างสบายมันเป็นความรู้สึกกว่าฝนกำลังมาหลังจากความแห้งแล้งที่ยาวนาน พร้อมจากระบบ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นคินเฟงผู้ซึ่งได้เปลี่ยนงานของเขาเพื่อเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้งห้า คือปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้งห้าใช่ไหม รู้สึกถึงความสบายของรูขุมขนทั่วร่างกายของเขาคินเฟงจึงหายใจเข้าลึกๆ ตอนนี้คินเฟงได้กลายมาเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้งห้า และในเวลาเดียวกันนักเวทการต่อสู้มืออาชีพที่กันดับสวมเสื้อคลุมสีขาวส่งต่อไปยังคินเฟงก็ยังคงรักษาสถานะปัจจุบันของอาชีพคู่ของคินเฟงไว้ เพียงแต่ว่างานของ Great Sage of the Five Element ใช้เพื่อเปลี่ยนงานกับสิ่งต่างๆที่ได้รับในมิติที่แตกต่างกันดังนั้นงานของ Great Sage of the Five Element จึงสามารถใช้ได้ในมิติที่ต่างกันเท่านั้น หลังจากกลับมาสู่โลกหลักแล้วคินเฟงจะไม่สามารถใช้อาชีพปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีองค์ประกอบ 5 องค์ประกอบนี้ได้อีกต่อไป แต่พอใช้ในมิติต่างๆ และฉินเฟิงยังได้ดึงหัวใจขององค์ประกอบทั้ง 5 ออกมา พร้อมที่จะค้นหาเป้าหมายใหม่และลองใช้อาชีพปัจจุบันของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อคินเฟงต้องการหันหลังกลับและจากไปเขาก็ค้นพบว่าปีศาจที่ปกป้องโดยเทพเจ้าดั้งเดิมของโลล่ารอสเตอร์สามารถอ่านได้ เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากเปลี่ยนงานแล้วทำไมฉันถึงถูกมองว่าเป็นคอนมีมิตินี้ล่ะ บทที่ 378 คะแนนทรัพยากรในมิติต่างๆ ในเวลานี้คินเฟงได้กลายเป็นมิติอื่นไปแล้วแต่เมื่อเขากลับมาสู่โลกหลักคินเฟงก็สามารถเลือกที่จะกลายเป็นเทพเจ้าภายนอกได้เช่นกัน แต่ฉินเฟิงจะไม่เลือกวิธีนี้ เพราะสิ่งนี้ไม่มีความหมายสำหรับคินเฟงและคินเฟงก็เดินไปยังจุดทรัพยากรที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วย เมื่อคินเฟงกลับมาเขาจะเปลี่ยนอาชีพของเขากลับไปเป็น Battle Mage โดยอัตโนมัติ ด้วยวิธีนี้เขาจะไม่กลายเป็นเทพภายนอกเหมือนสิ่งมีชีวิตในมิติอื่น และตอนนี้ทักษะระดับมืออาชีพของคินเฟงก็ถูกเปลี่ยนเช่นกัน ในฐานะปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้ง 5 ทักษะติดตัว 493 ของคินเฟงมีชื่อเดียวกับอาชีพของคินเฟงและเรียกอีกอย่างว่าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้ง 5 จอมปราชญ์แห่งธาตุทั้ง 5 passive ระดับมืออาชีพ ความเสียหายทั้งหมดที่คุณสร้างจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 10 ความเสียหายและความเสียหายทางกายภาพและความเสียหายเวทจะถูกตัดสิน 10 ครั้งตามคุณลักษณะทั้ง 5 ของทองคำ ไม้น้ำไฟและดินความเสียหายทั้งหมดที่คุณได้รับจะลดลง 10 เท่า และความต้านทานกายภาพและความต้านทานเวทมนต์ของทอง ไม้น้ำไฟและดินจะถูกตัดสิน 10 ครั้งตามลำดับ เอฟเฟกต์การควบคุมที่คุณได้รับจะลดลง 10 เท่าของเอฟเฟกต์ สำหรับการระเบิด 5 องค์ประกอบคราวนี้มันกลายเป็นทักษะการใช้งานระดับมืออาชีพของคินเฟงโดยตรงและผลลัพธ์ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก Fire Element Burst ใช้งาน ทำการโจมตีด้วยค่าความเสียหาย 500%และในเวลาเดียวกันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ 5 ประการได้แก่อัมพาตพิษการแช่แข็งการเผาไหม้และการหายใจไม่ออกเป็นเวลา 25 วินาที คลาสนี้ดีจริงๆ ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากการโจมตีจะถูกโจมตี 10 ครั้ง และความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 10 เท่า นี่เป็นความสามารถที่ดีจริงๆ คินเฟงมองไปที่การ์ดข้อมูลคุณลักษณะของเขา ในเวลานี้หลังจากกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้ง 5 ฉินเฟิงได้รับความต้านทานจากธาตุทั้ง 5 ได้แก่โลหะไม้น้ำไฟและดินซึ่งแต่ละธาตุมี 85%หากความเสียหายจากคุณสมบัติทั้ง 5 นี้มีเพียง 100 แต้มก็จะกลายเป็น 15 แต้มเจ็บ แต่ตอนนี้ความต้านทานของ 5 องค์ประกอบของคินเฟงอยู่ที่ 85%ทั้งหมดกล่าวคือหลังจากถูกโจมตีหากความเสียหายที่ได้รับคือ 100 แต้มจะลดลง 85 แต้มโดยความต้านทานของโลหะก่อน และที่เหลือ 15 แต้มมาจะลดลงความต้านทานคุณสมบัติของไม้ลดลง 85%และจะดำเนินต่อไป เช่นเดียวกับการโจมตีคุณลักษณะ 5 องค์ประกอบของคินเฟงตราบใดที่เขายิง 1 นัดความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 5 ครั้งติดต่อกัน ด้วยวิธีนี้ความเสียหายและการป้องกันของคินเฟงจะน่ากลัวมาก และในเวลานี้คินเฟงยังค้นพบว่าทรัพยากรที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งได้รับการปกป้องโดยแฟนทอมของเทพเจ้าแห่งโลล่าโรบัสนั้นสามารถค้นพบได้ด้วยตัวเองแล้ว เป็นที่คาดกันว่าในอดีตสถานที่ทั้งหมดที่คินเฟงต่อสู้นั้นมีคะแนนทรัพยากรแต่คินเฟงไม่มีอาชีพของ Great Sage of the Five Element ในเวลานั้นดังนั้นเขาจึงไม่สังเกตเห็นสิ่งนี้เลย และในเวลานี้เมื่อคินเฟงกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งองค์ประกอบทั้ง 5 เขาก็กลายเป็นหน่วยในโลกมิติที่แตกต่าง ดังนั้นจึงสามารถค้นหาคะแนนทรัพยากรเหล่านี้ได้ จากนั้นคินเฟงก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อดูว่าจุดทรัพยากรนี้คืออะไร ชื่อของจุดทรัพยากรนี้คือลอร่าโรบัสลิงคริสตัล ชื่อโลล่ารอฟสเตอร์ลิงคริสตัล เกรด ปานกลาง ผลลัพธ์ คริสตัลเชื่อมโยงโลล่ารอสเตอร์ คริสตัลเชื่อมโยงโลล่ารอสเตอร์ ผงคริสตัลเชื่อมโยงโลล่ารอสเตอร์ คริสตัลวิเศษ อัตรา output ทุกๆ 24 ชั่วโมง output คริสตัลที่เชื่อมโยงกับโลลารอฟ1ล้านหน่วยเชื่อมต่อผงคริสตัล5ล้านหน่วยทุก 24 ชั่วโมง ส่งออกคริสตัลพลังงาน 10 ล้านหน่วย ปริมาณสำรองปัจจุบัน 9 ล้าน 10 ล้านหน่วยของคริสตัลลอร่าโรบัสลิง 30 ล้าน 36 ล้านหน่วยของแร่คริสตัลที่เชื่อมโยงกับลอร่าโรบัสที่ไม่ดี ผงคริสตัลลิงลอร่าโรบัส 40 ล้าน 50 ล้านหน่วย คริสตัลเวทมนต์ 90 ล้าน 100 ล้านหน่วย คำอธิบาย โลล่ารอสเตอร์ลิงคริสตัลเป็นแร่ธาตุพิเศษที่มีอยู่ในมิติที่แตกต่างกัน มีพลังงานพิเศษและสามารถชาร์จเครื่องจักรพิเศษได้เป็นเวลานานมาก ลอร่ารอสเตอร์ลิงคริสตัลสามารถหลอมเป็นอาวุธหรือชุดเกราะได้ ตัวคริสตัลโลล่ารอสเตอร์ลิงนั้นไม่ได้แข็งแต่พลังงานภายในสามารถสร้างชั้นเกราะป้องกันพลังงานบนพื้นผิวของคริสตัล ซึ่งสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้โลล่าโรเวสเตอร์ได้ฟูสเตอร์ผสมผสานความคมและความแข็งของคริสตัล คริสตัลลิงที่แข็งแกร่งของโลล่ายังเป็นวัสดุเล่นแร่แปรธาตุที่พิเศษมากอีกด้วยโลล่า 5.2 โรบัสลิงคริสตัลใช้งานได้ดีมากและสามารถตอบสนองกับทรัพยากรหลายประเภทเพื่อสร้างอุปกรณ์ประกอบฉากได้ ผงคริสตัลเชื่อมโยงโลลารอฟซอเป็นวัตถุดิบเล่นแร่แปรธาตุระดับต่ำเล็กน้อย อุปกรณ์ประกอบฉากบางอย่างที่มีโลลารอบสเตอร์ลิงคริสตัลเป็นตัวหลักไม่สามารถนำมาใช้ได้ แต่โลลารอบสเตอร์ลิงคริสตัลเป็นวัสดุเสริมสามารถนำมาใช้ในการเล่นแร่แปรธาตุได้ และโลล่ารอสเตอร์ลิงคริสตัลแบดโอเรและโลล่ารอสเตอร์ลิงคริสตัลพาวเดอร์ก็สามารถเปลี่ยนเป็นโลล่ารอสเตอร์ลิงคริสตัลได้ตามอัตราส่วนที่กำหนด คริสตัลลิงของโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดี ชินเฟิงคิดเช่นนั้น บทที่ 379 อาชีพ แต่คินเฟิงคิดอยู่พักหนึ่งและเริ่มคิดเกี่ยวกับบางสิ่งโดยพื้นฐาน ชินเฟิงกำลังจะครอบครองผู้จัดส่งนี้ จากนั้นค่อยๆพัฒนาและขยายอาณาเขตของเขาไปรอบๆ จากนั้นเขาก็สามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นจากมิติที่แตกต่างกันได้ หากมีฉินเฟิงเพียงคนเดียวมันจะยากมากที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่างมิติมากเกินไป มันค่อนข้างสะดวกที่จะมีอาณาเขตของคุณเองในเกม ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงก็มองไปรอบๆแล้วตรวจสอบแผนที่รอบๆคริสตัลลิงโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้และดูเหมือนว่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดตัวปัญหา ดังนั้นคินเฟงจึงจัดการกับสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆเล็กน้อยจากนั้นก็พบก้อนหินจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เนื่องจากคินเฟงไม่ใช่ผู้เล่นระดับหลอดและเขาไม่ได้นำผู้ติดตามใดๆเมื่อเขามาถึงอีกโลกหนึ่งจึงไม่มีใครสำหรับ05ที่จะช่วยเขาสร้างแคมป์ในขณะนี้ คราวนี้ฉินเฟิงหยิบหินก้อนนี้ออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา ซึ่งสามารถช่วยเขาเรียก NPCs ออกมาใช้ได้ เพียงแต่ว่าคินเฟงไม่รู้ว่าหินนี้จะใช้ได้ในสถานที่นี้หรือไม่ คินเฟงเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของหินทันที จากนั้นหินก็หายไปต่อหน้าคินเฟงทันที จากนั้นลำแสงก็ปรากฏขึ้นจากตำแหน่งเดิมของหิน จากนั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากรอสักพักฉินเฟิงก็เห็นร่างหลายร่างเดินออกมาจากลำแสง นี่คือ NPC ที่ทันสมัยที่สุดที่คินเฟงสามารถอัญเชิญได้ในปัจจุบัน ชื่อ ไอเดลล่าทหารวิศวกรรมเครื่องกล คุณสมบัติ กลศาสตร์ ระดับ 70 ชีวิต 2 ล้าน 7000 7800 พลังป้องกันเวทมนต์ 6500 7000 3000 3200 การโจมตีด้วยเวทมนต์ 3000 3400 ความเร็ว 200 ทักษะ ร่างของทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI Della ร่างของทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI Della ทำจากโลหะของ AI Della ดังนั้นคุณสมบัติโดยรวมของทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI Della จึงเพิ่มขึ้น 300%และความเสียหายที่ได้รับลดลง 40%นักรบวิศวกรรม เมื่อทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI Della ปฏิบัติการด้านวิศวกรรมคุณลักษณะโดยรวมของทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI Della จะเพิ่มขึ้น 100%บันทึกทางวิศวกรรม ทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI Della สามารถบันทึกแบบร่างและอ่านโดยตรงและใช้ในการปฏิบัติการครั้งต่อไป ผลกระทบของทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI เดลล่าทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI เดลล่าพุ่งเข้าหาเป้าหมายสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมาย และมีโอกาสทำให้เป้าหมายมึนงง ความเชี่ยวชาญด้านวัสดุ ทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าสามารถเชี่ยวชาญวัสดุอื่นๆให้เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติคล้ายกันได้ แต่เกรดและประเภทของวัสดุจะต้องเท่ากัน สเปรย์ทหารวิศวกรเครื่องกลของ AI เดลล่าทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าพ่นพลังงานไปยังเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทมนต์บางอย่างให้กับเป้าหมาย และมีโอกาสทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะถูกคุมขัง การป้องกันทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI เดลล่าทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI เดลล่าพยายามต้านทานการโจมตีลดความเสียหายที่เขาได้รับต่อไป และระยะเวลาคือ 120 วินาที คำอธิบาย ทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าเป็นหน่วยจักรกลพิเศษเฉพาะของอาณาจักร AI เดลล่าโครงสร้างทั้งหมดทำจากโลหะ AI เดลล่าที่แข็งมากแม้ว่าพวกเขาจะเป็นหน่วยวิศวกรรม แต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ก็ค่อนข้างดี ใช่แล้วทหารวิศวกรรมเครื่องกลของไอเดลล่าคนนี้เป็นหน่วยพื้นฐานที่เหมาะสมกว่าสำหรับสถานที่แห่งนี้ ขณะที่คิดแบบนี้ฉินเฟิงก็สั่งให้ทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าที่อยู่ตรงหน้าเขา เริ่มสร้างกำแพงที่นี่แล้วรวบรวมคริสตัลในกำแพง AI เดลล่าทหารวิศวกรรมเครื่องกลยังแสดงข้อตกลงต่อแผนของคินเฟง จากนั้นทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าเหล่านี้ก็เริ่มรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นในบริเวณใกล้เคียง เช่นหินไม้ดินและอื่นๆ จากนั้นทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าจำนวนมากก็เริ่มสร้างรากฐานรอบๆคริสตัลอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้ากำแพงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคินเฟง และเมื่อทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าเหล่านี้เริ่มสร้างกำแพงทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าก็เริ่มสำรวจคริสตัล 633 ที่อยู่ภายใน อย่างไรก็ตามวิธีการรวบรวมคริสตัลเหล่านี้แตกต่างจากวัสดุของโลกหลักของเกมทั่วไป และการยุ่งวุ่นวายอาจทำลายคริสตัลได้ ดังนั้นทหารวิศวกรรมเครื่องกลของ AI เดลล่าจึงต้องศึกษาคุณลักษณะของคริสตัลด้วย แต่ไม่ได้เริ่มรวบรวมคริสตัลในทันที เอาละคุณควรเตรียมตัวและสร้างให้ดีและถ้าใครมาสร้างปัญหาก็ฆ่ามันซะ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงโยนทหารวิศวกรรมเครื่องกล AI เดลล่าเหล่านี้มาที่นี่จากนั้นเดินไปในทิศทางอื่นเพื่อเตรียมมองหาจุดทรัพยากรหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในไม่ช้าคินเฟงก็มาถึงป่าแห่งหนึ่งและดูเหมือนว่าจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวส่งเสียงกรอบแกรบอยู่ในป่าแห่งนี้ จากนั้นฉินเฟิงก็เดินไปซ่อนร่างของเขาไว้ แล้วจ้องมองเล็กน้อย ฉินเฟิงยังเห็นว่าของที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นปลาเยอะมาก ใช่แล้วพวกมันคือปลาคาร์ฟไม้กางเขนและปลาคาร์ฟไม้กางเขนเหล่านี้ก็มีมือมนุษย์และขามนุษย์หนึ่งคู่ด้วย